ลิเกคือฉากหมอลำ
หมอลำสิซ้อมลำแหม
เด้
หาฉากก่อนล่ะเนาะ
โอ้
สวยๆ ตัวเนาะ
ติดป้ายพร้อม บ้านสวนเพิ่น บ้านสีขาว
โอ้ย อันนี้เพิ่นมาติดให้
อบต. ติดเด้ เพิ่นมีฮอดยันต์
บ้านสีขาว บ้านสีขาว
ยันต์กันขโมยเด้นี่ <laughs> ประมาณยันต์กันทั้งผีกันทั้งขโมยได้พร้อม ไม้ประดับ โอ้
จัดฉาก จัดฉาก จะซ้อมรำจ้า
สวยงาม จัดฉากสิซ้อมรำ
แม่นจ้า
ซ้อมจั่งใดมันสิออกพรรษาไว
เออ ก็ซ้อม สิออกพรรษาก็ซ้อมตั๊วเนาะ
ฮะ
สิไปซ้อมตอนใดก็ซ้อมตอนนี้ตั๊ว
ออกพรรษาเดือนหน้าไหม
เออ ก็ซ้อม เพิ่นก็เริ่มซ้อมตอนนี้ล่ะ
แม่นบ่
เออ
บ้านเขาเจ้าซ้อมแต่เดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วหมอลำหมู่เพิ่นซ้อม อันนี้เจ้าของเป็นหมอลำประยุกต์ บ่ได้ซ้อมหยังหลายดอก
อันนี้เฮาเป็นหมอลำบ่มีหมู่ติ
หมู่อยู่ก็
มีหมู่อยู่
แหม ประยุกต์คนมาหลายคือ
อ๋อ หมอลำประยุกต์
เพิ่นคนหลายเพิ่นก็ต้องดูแลหลายคน
ตัดผ้าสาก ผ้าได้มาไส ผู้ใดบริจาคให้มา คือเฮ็ดได้
ซื้อแล้วเนาะ
ซื้อติ
เออ
มันคือผ้ากฐินนำวัด นี่เพิ่นห้อยนำ
ผ้าสไบนางฟ้อนตัวนี้
ผ้าที่เพิ่นห้อยนำไอ้ปลายไม้ไผ่ไหม บุญกฐินไหม คือกันเนาะ
คือกันอยู่
ลายเดียวกัน
นางฟ้อนนางรำ รับสมัครนางฟ้อนอยู่เด้อ ผู้ใดมาฟ้อนนำ
รับสมัครนางฟ้อน
สี่คนค่ะ สี่นาง
รับสมัครตอนนี้ฟ้อนเป็นปีใหม่พอดีล่ะ
โอ้ย หัดบ่ยากดอก
หัดคราวเดียว
หัดได้
รับสมัครนางฟ้อนเด้อพี่น้องแมว เจ้าภาพผู้ใดว่างมารับสมัคร เอามาเป็นนางฟ้อนให้
ขอสี่นางค่ะ
หมอลำเครือวันเด้อ หมอลำเครือวันลาวรับสมัครนางฟ้อน โดยเฉพาะเจ้าภาพ ลาวว่าอยากได้เจ้าภาพล่ะ มีผู้หน้าตาบ่ต้องงามก็ได้ดอก เอาพอประมาณว่าแต่หูครบทั้งสองข้างก็พอ เพราะว่าหยังหาดนตรี
<laughs> ยายสมัครบ่ยาย ยายได้ผู้หนึ่ง ได้แล้วผู้หนึ่ง ยายเฒ่า
ว่าแต่มีหูครบทั้งสองข้างกับมีตาทั้งสองข้าง เพราะว่าหยังเสียงดนตรีมันดังมันสิได้ยินจั่งซี้นะ ส่งซิกบอกกันได้นะ ตาก็สิได้เหลียวเห็นท่านผู้ชมเนาะ ยามเพิ่นเอาทิปมาให้ จัดฉากยามว่าง มื้อนี้มื้อว่างเพิ่น เพิ่นว่างซุมื้อแล้ว แต่เพิ่นบ่ค่อยว่าง แบบใดว่าว่างซุมื้อบ่ค่อยว่าง เอาเพิ่นเฮ็ดคลิป
บ่ว่างจักมื้อดอก เฮ็ดคลิป
เฮ็ดคลิปวิดีโออยู่พอปานนี้ล่ะพี่น้องแมวเอ้ย
นี่ก็ชัดฉากไว้นะคะ ซ้อม เดี๋ยวเอาลงให้พี่น้องได้เบิ่ง
เออ บ่าวเลาะฮ้าน
ฝากติดตามด้วยเด้อจ้าเด้อ
บ่าวเลาะฮ้านก็บ่ว่าง
บ่าวเลาะฮ้านนำแล้วก็วันแชนแนลนำ
จักเทื่อ บ่าวเลาะฮ้านบ่มีมื้อว่างดอก ช่วงนี้
เดี๋ยวสิเอามาใส่ หาแนวมาใส่ข้างบนอยู่
ช่วงนี้ยอดวิวตกพี่น้อง ยอดวิวตกคัก เพราะว่าไปงุมๆ เซาๆ แต่กับอีกช่องหนึ่ง บ่แล้ว ไปงุมๆ เซาๆ แต่กับช่อง ทั้งช่องเฟซบุ๊กเรียว ทั้งช่องไอ้ยูทูบของสายมูเตลูนั่นล่ะ บ่าวเลาะฮ้านเฮ็ดหลายช่องพี่น้องแมว แต่ก็ฝากนี่เด้อ ฝากซอยเบิ่งให้กันแหน่ จักหน่อยสิเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เด้อ บ่าวเลาะฮ้าน ครับ บ่มีผู้ใดเบิ่ง คนเบิ่งห่างหลายก็ได้ มันบ่ค่อยได้ใส่ใจช่องของบ่าวเลาะฮ้านปานใดพี่น้อง พากันเฮ็ดหลายอย่างโพด ทั้งเฮ็ดเฟซบุ๊ก ทั้งเรียว ทั้งเพจ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาได้อัปเดตให้พี่น้องป้องปายรับชมกันนี่ล่ะ ก็เพิ่งมีเวลามาจับโทรศัพท์มาไลฟ์ให้ FC ได้เบิ่งกัน ว่ากิจวัตรประจำวันของบ่าวเลาะฮ้านกับหมอลำเครือวัลย์เฮ็ดหยังแหน่ จั่งซี้ ว่าสิได้ยิน
เดี๋ยวสิหาผ้ามาอีกอยู่
เอา ยินข่าวว่าสิไปลำบ้านเกิดเมืองนอนมื้อใด ปีใดก่อน
โอ้ย ปี 69 พุ้นน่ะ
ปี 69
ฉลองโบสถ์ ฉลองโบสถ์ พี่น้องไปเที่ยวได้จ้า ผู้ใด
โอ้ย
อยู่แถวนั้น
สิได้ไปลำ ใกล้ๆ สิได้ไปลำบ้านเกิดหมอลำเครือวัลย์
ปี 69
ไปจักเทื่อแล้ว เฮามันไป 10 กว่าเทื่อแต่ละ ถ้าลำมานี่ 10 กว่าเทื่อเนาะ
ฉลองโบสถ์ วันที่ 2 ธันวา อภินันท์น้อยดาวเหนือ วันที่ 3 อันเอื้อยสายตา
อ๋อ
วันที่ 4 ค่อยหมอลำเครือวัลย์ปิดท้ายหมู่ วันที่ 4 ธันวา
หมอลำเครือวัลย์ปิดท้ายหมู่
4 ธันวา อ๋อ 2569
3 วัน 3 คืนติ
บ่ มื้อหนึ่ง
ยามมื้อแลงมีอัน
ยามมื้อแลงมีหมอลำหมู่
หมอลำหมู่
คณะใดแน่บ่ เดี๋ยวท่าน
แต่ว่าบ่รู้คณะ
เดี๋ยวข้อยสิมาบอกพี่น้องใหม่
แล้วหมอลำเครือวัลย์ปิดท้ายมื้อที่ 3 ที่ 4
ที่ 3
เออ วันที่ 3
มื้อแรกเป็นบวชพราหมณ์บ่
ครับ พี่น้องแมว ปี 69 เด้อ พากันอยู่ให้มันถึงเด้อ ผู้ใดก็ได้ ปี 69 เดือนหยังก่อ
เดือนธันวา
เดือนธันวา 69 ก็แสดงว่าช่วงปีงานไหมพอดี
แม่น งานไหมขอนแก่น
ช่วงงานไหมขอนแก่นพอดี ปี 69 เด้ บ่แม่นเดือนหน้าสิฮอดนี่เด้ งานไหมมัน <laughs> เดือนหน้าเดือนฮื้อเด้ งานไหมเนาะ บ่ พฤศจิกา ธันวาเนาะ เออ งานไหมเด้ ของปี 69 เด้ มันปี 68 เด้ หมู่เจ้าพยายามอยู่มันถึงครับ ผู้อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็ได้ อยู่มันถึง เพราะว่าสิได้ไปลำฉลองโบสถ์ งานใหญ่ขนาดนี้ งาน ถือว่าเป็นงานเป็นมหรสพที่ยิ่งใหญ่เด้ งานฉลองโบสถ์ วัดหนึ่งก็มีแค่หนึ่งโบสถ์เด้ บ่มีพอสองสามโบสถ์เด้พี่น้อง ก็เลยว่าคือจัดแล้วจัดเลยเด้ โบสถ์เนี่ย นอกจากเพิ่นแล้ว สิพัง สิเสีย สิเสื่อมโทรมไปพุ้นแล้ว ไอ้พวกปูนอิฐก็ได้ ยังได้สร้างใหม่ บูรณะใหม่ งานฉลองโบสถ์เป็นงานที่ได้บุญอานิสงส์หลายคือกันนะครับ ไปร่วมสร้างร่วมม่วนนำกัน
เดี๋ยวสิหาผ้ามาใส่ก่อนพี่น้อง ผ้าบ่ครบ ผ้าบ่ครบ เดี๋ยวหาผ้าก่อน
ปี 69 ว่าซั่น ว่ามันปี 68 ปี 68 ก็เดือนธันวาก็อีก 2 เดือน 3 เดือนนี่แหล้ว นำเฮาก็เดือนกันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา อีก 2 เดือนกว่า 3 เดือน อันนี้แหละว่าปี 69 วาย เดี๋ยวสิฮอด ผู้บ่เยือนตุ้ยก่อนซั่น เอ้า ฆ่าเวลาจักหน่อย ฆ่าเวลาเด้นี่ ว่าสิได้ไปข้างนอกแล้ว
ได้ได้ดี
มาทำการอัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องผู้อยู่ทางบ้านรับชมกัน พากันอยู่บ้าน หมู่มื้อพานไปหาหลกหญ้าให้เขา <laughs> ข้าวก็สิได้เกี่ยวเด้ ข้าวมันแล้วเนาะ หน้านี้เนาะ ข้าวมันจักหน่อยก็ <coughs> เดือนตุลาพฤศจิกาก็เริ่มถอกแล้วบ่ เดือนตุลานี่ก็เริ่มถอกแล้ว
บางคนนี่เกี่ยวแล้ว เห็นมันตากแล้ว ข้าวนาปังบ่ เพิ่นตากไว้
โอ้ สวยเด้อ
ลายนี่งาม คือลายพญานาคบ่
ลายร่างทรงอยู่ ลายงูเหลือม
นี่
คือหมดละ
เดี๋ยวใส่หม่องใดเนี่ย ให้มันหกไปเลย
มีแต่เวลา มีแต่เวลาทำการแสดงพี่น้องแมว บ่มีฮอดเวลาท่องกลอนกับร้องเพลง
<laughs>
เพลงใหม่บ่ทันได้อยู่ หมอลำเครือวัลย์ อันสิร้องเพลงใหม่ ได้ส่ำใดก็เดี๋ยวส่ำนั้นล่ะ มันบ่ค่อยมีผู้ใดร้องเพลงใหม่ดอก บ่แม่นรถแห่ คันที่เฮาสิร้องเพลงใหม่แล้วก็ย้านลิขสิทธิ์ ซุมื้ออันตราย เป็นไปได้อยากให้ร้องเพลงเจ้าของดีที่สุดครับ ร้องเพลงเจ้าของดีที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันก็บ่เข้าหูท่านผู้ชมคือว่าเนาะ โอ้ งามงามงาม
ส่ำนี้แล้ว เอา พอส่ำนี้ก่อน นี่ก่อน
เอาส่ำนี้ก่อนติ
จ้า จ้า จ้า
เอาสิไปข้างนอกแล้วพี่น้องแมว เอาส่ำนี้ก่อนว่าซั่น
จ้า ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับ
หมอลำเครือวัลย์ว่าเอาส่ำนี้ก่อน จ้า เพิ่นสิไปข้างนอก เพิ่นสิฟ้าว ครับ ไปพุ้นละ อันหยังก่อ น้ำพอง อำเภอน้ำพอง ไปทำธุระเพิ่น ทำธุระ
หาซื้อแนวมาประดับ
หาซื้อแนวมาประดับ หาซื้อแนวมาประดับ ประดับกับเป็น ธ.ก.ส. ติ <laughs> ให้กู้ ธ.ก.ส. <laughs> บ่ได้มีเงินมาให้ข้อยกู้นำเลย ข้อยสิออกรถแห่ บ่หยังดอก
<laughs> รถแห่น้อยๆ พอได้ไป
ข้อยอยากได้รถแห่น้อยๆ มันรถแห่ใหญ่หกล้อคือเพิ่นเด้
น้อยๆ
อยากได้รถแห่น้อยๆ สี่ล้อนี่แหม พอได้เข้าในซอย 3 เมตรได้นี่แหม อยากได้รถแห่น้อยๆ พอได้ไป
แห่เตยอย่างเดียวติ
พอได้ไปลำ
ไปม่วนๆ
ลำพื้นให้เพิ่นฟัง ให้เจ้าภาพฟังอะ จ้างก็บ่แพงจั่งซี้นะ พอได้ลำพื้น บ่แม่นว่ารถแห่แบบหกล้อ ซุมมันเขาเจ้าแห่กันใหญ่ๆ บ่แม่นแบบนั้น
เอากระทัดรัด ราคากันเอง ยังไปง่ายมาง่าย
แต่ว่าก็สิ แต่ว่าก็สิมีอันนี้ดอก สิมี
ไปง่ายมาง่าย ไม่ต้องเอาแพง
กำลังหาอันนี้อยู่
เอาราคากันเอง
กำลังหานายทุนอยู่ กำลังหาผู้สนับสนุนอยู่ หรือว่าผู้ซัพพอร์ตอยู่ ครับ ฝากนี่นะครับเด้อ ฝากให้กำลังใจช่องของบ่าวเลาะฮ้านกับหมอลำเครือวัลย์ได้นะครับ ทั้งสองช่องนะครับผม ฝากกด Super Thanks นะครับผม ฝากส่ง Super Thanks หรือว่า Super Chat Super Sticker ได้เด้อพี่น้องเด้อ ทั้งสองช่อง
เดือนหน้าเพิ่นอาจจะไลฟ์สดดูๆ ซ้อมลำ ว่าสิไลฟ์พี่น้องเบิ่งใหม่
ส่งสติกเกอร์ หรือว่าสิส่งแชท หรือว่าส่ง Super Thanks ให้เพิ่นก็ได้นะครับ ทั้งสองช่องบ่าวเลาะฮ้านกับหมอลำเครือวัลย์ เป็นค่าขนมเพิ่นแหน่ ให้พอเพิ่นได้มีกำลังแรงใจ หม่องส่งก็อยู่หม่องแถบเมนูคำว่าขอบคุณล่ะพี่น้อง ครับ กดได้ครับ ก็จะมีตามนั้นครับพี่น้องครับ ง่ายๆ ให้กำลังแรงใจเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นสิเปลี่ยนช่องหนีไปทางใหม่เด้อนี่ <laughs> บ่มีกำลังใจ ยอดวิวก็บ่ขึ้น ยอดวิวบ่ขึ้น คนติดตามก็น้อยว่าซั่น <coughs> เฮ็ดมา 3-4 ปีแล้วพี่น้องแมว ข้อยย้านได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่อยู่นี่ <laughs> เอาละครับ ไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ
โชคดีจ้า สวัสดีค่ะ
ร่ำๆ รวยๆ อย่าลืมจ้างข้อยเด้อ หมู่เจ้ารวยแล้ว